เขามาแล้วนะคะเดี๋ยวพอโอ้โหพอบอกมานี่ป้ายไฟทำงานเร็วมากนี่จ้างมายี่สิบบาททำไมทำงานเหมือน สองหมื่นเลยคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นพร้อมหรือยังคะทุกคน พร้อมโอ้โหเสียงเบามากเขาบอกว่าชาวชาวลำปางจะแบบเรียบร้อยแต่วันนี้ขอแบบสนุกสนานเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเสียงดังๆต้อนรับคุณตั้มวราวุธนะขอแบบดังๆเลยนะกรี๊ดเลยนะคะกรี๊ดเลยนะพร้อมนะคะขอเสียงดังๆต้อนรับคุณตั้มวราวุธเดอะสตาร์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครหูครับผมเมื่อกี้นี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะเจ้า ด้านบนทักทายกันหน่อยครับผม ส่งเสียงกรี๊ดได้นะจ๊ะ ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอคิดถึงเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้วก็เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ข้างหน้านี้ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งก็เธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no เสียงหน่อยแล้วลำปางเสียง คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัวอยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาวันสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป ก็เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ทุกคนพร้อมกัน ฉันแพ้ทางคน มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งก็เธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no บันไดถึงกับหยุดเลื่อนกันเลยทีเดียว จะเอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักให้ทำยังไงใจมันคิดหนักแพ้เต็มเต็ม ก็ใจมันตะโกนว่าไม่ชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอทุกคนฉันแค่เธอคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหม ใจฉันกำลังละลายโอ้ หัวใจจะเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่าผมชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงบอกหลงรักเธอจนหมดใจ ขอบคุณครับเจ้า โอ้ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมขอ